รถตอนเดียวมีหลายคันมากนะครับวันนี้ผมขอหยิบ1คันมารีวิวให้แล้วกันครับสำหรับใครที่มองหารถปีใหม่ๆหน่อยนะคือใช้งานยาวๆไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมบำรุงมากมายนะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถที่ปีใหม่มากแล้วก็ดูแลดีเลขไมล์น้อยน้อยมากเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้เลยครับ Toyota Revo นะครับปี 2017 คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะคันนี้แม็กเวล 5 ก้านนะครับเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ดุมล้อใส่ให้ใหม่ปลอกกันสั่นใส่ให้ใหม่นะครับยางปี 2022 ยังไม่เคยวิ่งเลยนะตู้ก็สูง2 เมตร 10 สีคันนี้ไม่มีการทำสีรถเดิมๆบางๆ เลขไมล์คันนี้แค่ 112,000 กิโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์น้อยจริงๆนะครับ ราคาปี 17 รถสภาพเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับเราขายอยู่เพียง 458,000 บาทเท่านั้นมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง 20,000 บาทนะครับก็จะเหลือเพียง 438,000 บาทจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับผ่อนประมาณ 8,000 กับกระบะเงินแสนหาเงินล้านคันนี้